น mindset ความแตกต่างระหว่างความคิดของแม่ค้ากับนักธุรกิจนะคะแล้วก็ เรามาดูกันว่าเราอยากเป็นแม่ค้าหรืออยากเป็นนักธุรกิจนะคะแรกนะคะแม่ค้า mindset แรกคือเขาจะโฟกัสแต่เงินระยะสั้น ส่วนนักธุรกิจนะคะเขา จะโฟกัสในเงินระยะยาวนะคะแล้วก็จะคิดหาทางที่จะต่อยอดธุรกิจของตัวเองตลอดเวลานะคะ mindset ของแม่ค้าก็คือ เขาจะใช้ตัวเขานะคะ ใช้ตัวเขานะคะ ใช้แรงของเขาเพื่อแลกให้ได้เงินมานะคะใช้แรงใจแรงกายเพื่อทำงานเพื่อให้แลกเงินมาส่วนนักธุรกิจนะคะ เขาจะใช้ตัวของเขานะคะคิดระบบนะคะคิดที่จะหาวิธีการที่จะให้คนอื่นทีมงานหรือว่าระบบนะคะทำงานแทนเขาและโฟกัสมองหาเทคโนโลยีหรือว่าใดๆทั้งสิ้นเพื่อทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้น mindset ของแม่ค้านะคะคือเขา จะเป็นมาเฟียของในธุรกิจนั้นเลยนะคะเขาจะไว้ใจตนเองนะคะส่วน mindset ของนักธุรกิจคือเขาจะไว้ใจทีมงานเขาจะไว้ใจระบบที่เขาเซตมาเพื่อทำให้ธุรกิจของเขารันไปได้นะ mindset ข้อที่ 4 คือแม่ค้าหรือพ่อค้าเนี่ยเขาจะยึดติดแต่วิธีการเดิมๆที่ได้เงินมานะคะจะไม่กล้าออกนอกกรอบเพื่อไปหา วิธีการใหม่ๆนะคะเพราะคิดว่าแบบเดิมๆก็ขายได้อยู่แล้วนะคะไม่กล้าลองของใหม่ส่วนนักธุรกิจนะคะขี้เล่นค่ะชอบลองของใหม่แล้วก็ศึกษาวิธีการใหม่ๆเพื่อให้ธุรกิจของเขาเติบโตขึ้นนะคะส่วน mindset ข้อที่ 5 ก็คือตัวเองนะคะ นักแม่พ่อค้าแม่ค้าใช้ตัวเองเป็นเหตุเป็นผลในการดำเนินธุรกิจนะคะคือทุกอย่างเนี่ย ในองค์กรน่ะคือเขาเป็นฮีโร่ส่วนนักธุรกิจเขาจะรวบรวมซึ่งทีมงานรวบรวมซึ่งระบบรวบรวมซึ่งเครื่องมือสื่อสารต่างๆหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆเพื่อให้ธุรกิจของเขาเติบโตไปได้นะคะ